สวัสดีครับผู้ชมครับพบกับผมณัฐระนันทเดชกับรายการลัดเลาะขอบสนามครับผมจะพาผู้ชมนะครับยังอยู่ที่สนามช้าง International Circuit จังหวัดบุรีรัมย์นะครับกับการ test รถในรายการ พี ที Thailand กลางปีนะครับซึ่งช่วงนี้เนี่ยถ้าต่างประเทศเนี่ยจะเรียกว่า Winter Test ครับแต่บ้านเรามันไม่น่าจะ Winter นะครับน่าจะเป็น Summer Test นะครับ Oh no! การซ้อมรถครั้งนี้เนี่ยเกิดขึ้นเพราะว่าการแข่งขันเปิดฤดูกาลกำลังจะมาถึงแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยทีมแข่งหลายๆทีมนักแข่งหลายๆคนก็จะได้ทำการปรับเซตรถไปในตัวนะครับรวมถึงสาเหตุที่ Winter Test คนเยอะมากมายขนาดนี้อย่างเทปก่อนหน้านี้ครับท่านในวินบอกไปแล้วว่าสาเหตุที่มันเยอะเพราะอะไรเพราะว่าคุณซื้อตั๋วชมการแข่งขันในช่วงตุลาคุณสามารถมาเที่ยวงานนี้ฟรีครับทำให้บูธกิจกรรมต่างๆนั้นมากมายพอๆกับการแข่งขันจริงเลยเดี๋ยวผมจะพาผู้ชมไปเดินชมครับว่าบูธกิจกรรมต่างๆภายในงานนั้นมีอะไรกันบ้างและมีอะไรน่าสนใจกันบ้างครับ มาที่บูธแรกก็น่าสนใจเลยครับกับบูธของทีมมิเสือนะครับ อุ้ย ที่น่าสนใจนั้นพิตตี้ก็น่าสนใจนะครับแต่รถข้างหลังน่าสนใจกว่าครับเพราะว่าเป็นรถแข่งที่เรียกว่าใช้ขับระดับเอ่อ Asia Talent หรือแม้แต่กระทั่ง Moto ทรี นะครับไปดูนะครับว่ารถแข่งระดับโลกที่เป็นรุ่นเล็กสุดอ่ะมันแตกต่างจากรถตลาดบ้านเราที่ ซี ซี เท่ากันคือ สามร้อย ซี ซี ไงครับเป็นไงครับตื่นตาตื่นใจไหมครับอ่ะไปเดินต่อเลยครับ นี่ก็เป็นกลุ่มคาราวานนะครับของ เอ่อคนที่ใช้รถแบรนด์ต่างๆก็จะมีการรวมกลุ่มมาขี่มอเตอร์ไซค์จากต่างจังหวัดมาเพื่อจะมาเที่ยวงานนี้โดยเฉพาะนะครับอย่างข้างหลังผมก็เป็นทางด้านของซูซูกินะครับก็มีนักแข่งที่ลงแข่งในรุ่นของ MotoGP สองคนด้านหลังคืออันเดรอิโนเน่แล้วก็ทางด้านของอเล็กรินนะครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้บูธปตทกำลังมีกิจกรรมครับผมเห็นนักแข่งที่เป็นแชมป์ประเทศไทยอยู่ในบูธนั้นด้วยแต่ว่าตอนนี้เราไปดูสาวๆเต้นก่อนดีกว่าครับ หลังจากที่วนไปวนมาอยู่แถวบูธปตทนะครับผมก็ได้เห็นนักแข่งคนหนึ่งครับที่ผมเชื่อว่าหลายคนรู้จักเขาเป็นอย่างดีครับกับธิติพงศ์วรกรแชมป์ประเทศไทย คนล่าสุดครับสวัสดีครับ ติ๊งโน้ตครับพูดถึงผลงานของตัวเองในปีที่ผ่านมาหน่อยแล้วกันเพราะผมเชื่อว่าหลายคน มีรู้หลายคนก็ไม่รู้ว่าผลงานล่าสุดของเราเป็นไงบ้างครับ
ครับผมก็ปีนี้ก็ย้ายมาอยู่ทางคาวาซากิไทยแลนด์เรซซิ่งทีมครับก็สายเขียวครับก็ย้ายมาปีแรกครับก็ แข่งรุ่นซูเปอร์ไบค์ เอส วี หนึ่ง ครับแข่งลงทุกรายการเลยไม่ว่าจะเป็นที่
ครับ
บุรีรัมย์ก็คือสนามช้างที่เรามาเนี่ยแล้วก็ที่
ครับ นครปฐม
นครปฐมแล้วก็พัทยาครับก็สามรายการครับก็ได้แชมป์ทุกรายการเลยครับแล้วก็เลยทำให้คะแนน
ครับ ครับ
รวมได้แชมป์ประเทศไทยด้วย
ครับพูดถึงการแข่งขันรถละซูเปอร์ไบค์ในประเทศละซูเปอร์ไบค์ต่างประเทศรถก็คือขี่ Moto ทู มาละเห็นล่าสุดได้แชมป์ประเทศไทยได้สิทธิ์ wild card ขี่ระดับโลกอีกรายการหนึ่งเหมือนกันซึ่งก็ขี่ที่ช้างถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับใช่ก็ผมได้แชมป์ประเทศไทยก็เลยได้สิทธิ์ wild card ทางสนามช้างเป็นคนให้ครับก็ได้แข่งในรุ่น World Super Sport หกร้อยซีซีครับก็ในเดือนมีนาเนี่ยตอนสิ้นเดือนจะมีแข่งชิงแชมป์โลกเหมือนกันก็คือเป็นรายการ World Superbike ครับก็รายการนี้ก็ไม่แพ้ MotoGP ครับแต่ว่าเป็นรถ production ใช่ครับก็อยากให้แฟนๆทุกท่านมาติดตามแล้วก็มาเชียร์กันด้วยครับเพราะว่า จะได้ลองเปรียบเทียบกันว่า MotoGP กับ World Superbike มันต่างกันยังไง
ผมอยากติดตามติ๊งโน้ตติดตามได้ช่องทางไหนบ้างครับ
ครับผมตอนนี้ก็มีใน Facebook นะครับเอ่อทิติพงศ์วโรกรหรือว่าติ๊งโน้ตทิติพงศ์วโรกรนะครับแล้วก็ทาง
ครับ
ไอ จี ครับติ๊งโน้ตหนึ่ง หนึ่งร้อยครับ ครับผมก็
อ๋อถ้าไอ จี เพราะภาษาอังกฤษถ้า
ใช่ครับ
Facebook ก็ภาษาไทย
ภาษาไทยก็ได้ครับแล้วก็มีสองช่องทางครับแล้วก็เป็นเบอร์โทรศัพท์ครับ
ครับ
ไลน์อะไรอย่างนี้ครับ
อย่าลืมนะครับมาเชียร์โน้ตกันด้วยนะครับกับการแข่งขัน World Superbike ครับเป็นอีกหนึ่งรายการระดับโลกเหมือนกันที่แข่งที่ช้าง International Circuit ครับขอบคุณติ๊งโน้ตมากนะครับ ไปเที่ยวต่อเลยครับ อ่ะครับมาต่อฮะฝั่งซ้ายมือผมก็เป็นยางนะครับฝั่งขวามือผมก็เป็นหมวกกันน็อกนะครับเรียกว่ามางานนี้เนี่ยกลับบ้านมาแบบไม่มีอะไรกลับบ้านครบทั้งตัวเลยตั้งแต่รองเท้าหมวกกันน็อกทุกอย่างนะครับนี่ก็คือเราเคยมาละนะครับเรื่องของ อาร์ เอส วี Racing นะครับกล่องไฟคอปบ้าก็เคยถ่ายไปแล้วกับงาน Bangkok Motorbike Festival นะครับนี่ก็เป็นกล่องหลังฮะ เฮ้ยผมสะดุดตาสะดุดใจอันนึงคุณผู้ชม ไปดูดีกว่าผมบอกเลยว่าเห็นแล้ว กรี๊ดครับมีกรี๊ด
Oh no!
คุณเดี๋ยวนี้เกมคอมพิวเตอร์ภาพมันก้าวล้ำขนาดนี้แล้วอ่ะ
Oh yeah.
อ่ะฮะโหภาพมันสวยจริงสมจริงมาก มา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  นี่เขามี simulator ฮะ พะโช ว่าไปโน่น อันนี้เรียกว่าขับที่สนามช้างจริงๆนะ เพราะว่า simulator เป็นสนามช้าง International Circuit นะครับ คนเยอะนะ คนเยอะผมบอกแล้วว่างานนี้คนเยอะ รถใหญ่เป็นเรื่องปกติ แต่เจอของรถเล็กในงานเนี่ยมันไม่ค่อยปกติเท่าไหร่นะฮะ คุณผู้ชมครับนี่ฮะต้องบอกว่าบ้านเรานั้นเด็กวัยรุ่นเขานิยมมากเลย ภาษาวัยรุ่นนะพวกผมเรียกล้อเนียม นี่ คือเบานะครับสำคัญคือถ้าเป็นของแท้นะจะค่อนข้างแข็งแรง แล้วก็สีอย่างเงี้ยวัยรุ่นชอบ สีไทเท วัยรุ่นชอบแต่ลูกพี่ไม่ค่อยชอบ ลูกพี่ชอบเรียกตลอดเลยนะฮะ ก็จะเป็น บูธที่เรียกว่ามีครบทุกอย่างในงานครับ ไปต่อฮะเดินเดินนี่ผมบอกคุณผู้ชมแล้วว่ามางานนี้คุณกลับบ้านพร้อม เพราะมีตั้งแต่เครื่องแต่งกายก็มีครับในบูธนะฮะ นี่ครับ มีตั้งแต่เสื้อรองในเสื้อกาด มาปุ๊บเสื้อกาดมาจากบ้านไม่ถูกใจ มาซื้อเสื้อกาดเอามันซะที่นี่เลยนะฮะเออ ยอดจริงๆเลยครับ ผมเจอผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการด้วย สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีครับดีไหมมานี่ฮะ สวัสดีอาเจี๊ยบอีกทีนึงครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีอาเจี๊ยบอีกทีนึงครับ นี่ก็ถ้าหลายคนในวงการมอเตอร์ไซค์รู้จักในฐานะอาเจี๊ยบเคสปอร์ต อาเจี๊ยบครับ
เรียกเรียกพี่เจี๊ยบดีกว่าไหมครับ
Oh no!
ถ้าออกทีวีต้องเรียกพี่ก็ได้เรียกพี่ก็พี่
Oh yeah.
พี่เจี๊ยบครับรู้สึกยังไงบ้างกับการที่บ้านเรามีการแข่งขันระดับโลก เรียกว่าเมื่อก่อนเราต้องดูถึงต่างประเทศทุกวันนี้จัดในเมืองไทยแล้ว
ต้องบอกว่าเป็นมิติใหม่ที่ดีนะครับที่ MotoGP มาในบ้านเรา
ครับ
จุดแรกเลยสร้างแรงบันดาลใจให้กับนักแข่งในบ้านเรา นะครับรวมถึงวงการมอเตอร์สปอร์ตเมืองไทย จะมีนักแข่งหน้าใหม่ขึ้นมาอีกผมว่าน่าจะเยอะ
ครับ
นะฮะ
เพราะว่าตอนนี้ผมเห็นนักแข่งที่เรียกว่าอยู่ในทีมพี่เจี๊ยบมาก่อน ทุกวันนี้เนี่ยก็ไปโลดแล่นอยู่ระดับเอเชียหลายคน และที่สำคัญหนึ่งในนั้นมีดาวรุ่งที่ญี่ปุ่นเขาบอกว่าอนาคตเนี่ยอาจจะขี่ระดับโลกได้เลยนั่นคือใครฮะ
ก็น้องเคเอมี่คูโบะ
ครับ
นะครับ
เริ่มต้นจากเรา
ก็ เราต้องบอกว่า เด็กนะครับผมมองว่าเด็กไทยเนี่ยยังมีเก่งๆอีกหลายคนนะผมมองว่าอย่างนั้นนะ
ครับ
ซึ่งน้องเคเองเนี่ยต้องบอกว่าก็ถือว่าเป็นเด็กที่มีพรสวรรค์ผมมองว่าต่อให้มีพรสวรรค์ระดับไหนถ้าเราไม่มีสนามช้าง
อืม
เราไม่ไม่มีสนามที่ดี ผมว่ามันมันไปได้ยากแต่แน่นอนแหละสนามเมืองไทยเราก็ต้องมีนครชัยศรี
อ่า
มีพีระเซอร์กิต
ครับ
คือสนามเหล่านี้มันจะเหมือนเป็นการบ่มเพาะอัปเกรดขึ้นมาเรื่อยๆสุดท้ายพอเริ่มแข่งขึ้นเรื่อยๆเราก็จะมาที่สนามช้าง
ครับ
สนามช้างเป็นสนามระดับสากลในเมื่อสมมุติถ้าเราสร้างเด็กสักคนหนึ่งแล้วเราจะ test เวลาสมมติรุ่นรุ่นสองร้อยสิบอย่างเงี้ยเห็นไหมถ้าเราไม่มีสนามอย่างนี้เราจะรู้ได้ไงว่าเด็กเราขี่สู้ได้หรือไม่ได้
อ่า ใช่ได้ความรู้เยอะจริงๆแล้วผมหวังว่าน้าเจี๊ยบคงจะปั้นดาวรุ่งมาประดับวงการมอเตอร์ไซค์สำหรับประเทศไทยเยอะมากขึ้นกว่านี้นะครับ
ปีนี้มีสอง
มีอีกสอง ใจเป็นใครเดี๋ยวรอเปิดฤดูกาลนะเดี๋ยวมาคุยอีกทีหนึ่งขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ได้ครับผม ครับ
ไปต่อฮะนี่ก็เป็นช่วงท้ายๆแล้วนะครับมาช่วงท้ายๆนะครับของบูธในกิจกรรมนะฮะมาเจออีกหนึ่งบูธที่น่าสนใจคือหมวกกันน็อกครับหมวกกันน็อกแบรนด์นี้เนี่ยเป็นแบรนด์ที่นักแข่งระดับโลกใช้กันก็คือ เค วาย ที ครับที่สำคัญคือสีสันมันสวยมากฮะไม่เชื่อผมต้องไปดูเองครับ
Oh no! Wow!
ไม่จบเรื่องหมวกกันน็อกครับหมวกกันน็อกแบรนด์นี้เป็นแบรนด์พี่แบรนด์น้องกับข้างๆนั่นเองนะครับนี่คือแบรนด์บิโมล่าครับเราเคยพูดคุยเรื่องเกี่ยวกับแบรนด์บิโมล่ากับคุณเอ็มไปแล้วในเทปก่อนหน้านี้นะครับเรียกว่าได้ความรู้เยอะเลยที่สำคัญในงานเขาก็มาจากกิจกรรมพร้อมกับราคาพิเศษด้วยครับ
Wow!
มาเรื่องเครื่องแต่งกายกันต่อครับเครื่องแต่งกายแบรนด์นี้เป็นแบรนด์ที่นักแข่งระดับโลกเลือกใช้นะฮะไม่ว่าจะเป็นมา v ริกวินาเลสหรือแม้แต่กระทั่งมาร์คมาร์เกซก็ใช้แบรนด์นี้นะครับนี่ฮะ พี่มาร์คสวัสดีครับ พี่มาร์คครับพี่มาร์คครับ พี่มาร์คไม่คุยกับผมเลยอ่ะ คุณผู้ชมฮะเมื่อกี้ผมเห็นฝั่งนู้นนะครับมีรถที่มาร์คมาร์เกซใช้แข่งขันใน MotoGP และสุดท้ายก็คือถูกนำมาปรับปรุงนิดหน่อยเพื่อมันใช้งานบนท้องถนนได้เดี๋ยวเราไปดูครับว่ารถ MotoGP ที่ถูกดัดแปลงเพื่อใช้งานบนท้องถนนนั้นหน้าตาจะเป็นอย่างไรครับ
Wow!
เป็นไงบ้างครับกับบรรยากาศภายในงาน Winter Test ของ พี ที ที Thailand กลางปีนะครับเรียกว่านี่ขนาดแค่งาน test รถนะครับ ยังกิจกรรมเยอะแยะมากมายขนาดนี้เลยนะครับและที่สำคัญครับนี่ฮะคือรถ MotoGP ที่ถูกผลิตเพื่อขายในท้องตลาดนะครับเรียกว่าทำให้คนที่มาดูรายการ MotoGP สามารถสัมผัสรถ MotoGP แบบเป็นๆนะครับมาที่บูธนี้ได้เลยนะครับกับบูธนิกอนนะครับ วันนี้หมดเวลาแล้วผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ขอขอบคุณโรงแรม เอ็กซ์ ทู Cross to White สำหรับการเดินทางในครั้งนี้ครับ